ช่วยปลาโลมาสำเร็จความใคร่ อยากรู้ไหมว่าทำอย่างไร เคยเห็นปลาโลมาได้รับ handjob หรือไม่ วันนี้เป็นวันโชคดีของคุณ เนื่องจากก้อยมีวิดีโอมาฝากนะคะ แต่ว่าเนื่องจากกฎของ YouTube เราไม่สามารถแสดงวิดีโอฉบับเต็มที่นี่ได้ แต่ก้อยแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ ปลาโลมาเป็นสัตว์ที่มีความต้องการทางเพศสูง ตัวผู้รู้จักจับปลาไหลมาพันกับปลาไหลของตนเพื่อผ่อนคลาย ไอ้ยะ ปลาโลมา LGBT ก็มีนะสำหรับปลาโลมาตัวผู้ที่มีเพศสัมพันธ์กับโลมาตัวเมียแล้วก็ มันอาจจะดูเร็วเกินไปนิดนึงสำหรับมนุษย์ เพราะว่าพวกเขาใช้เวลาประมาณ 10 วินาทีเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังมีปลาโลมานิสัยไม่ดีที่ชอบข่มขืน และแม้กระทั่งข่มขืนหมู่ด้วย โทรทัศน์สัญชาติดัตช์ Rambam แสดงให้เห็นว่าเจ้าฟลิปเปอร์โลมาน้อยได้รับความช่วยเหลือทางเพศใน Dolphinarium ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์ เจ้าหน้าที่และตัวแทนจากสวนโลมากล่าวว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโครงการขยายพันธุ์ และมันยังช่วยลดความเครียดให้กับเจ้าโลมาได้ด้วย ไม่ได้ลามก แต่ดูเหมือนว่าคนจำนวนมากจำเป็นที่จะต้องลดความเครียดให้ตัวเองด้วยนะ เพราะมีหลายคนเหลือเกินที่ตกใจจนคุมความเครียดไม่ได้หลังเห็นวิดีโอฉบับนี้ แปลว่าคนพวกนี้อาจจะไม่รู้ว่าการช่วยสัตว์ขยายพันธุ์ด้วยวิธีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะจ๊ะ เขาทำกันมาตั้งนานแล้ว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ดัตช์ยังออกมาบอกว่าไม่มีใครทำผิดกฎหมาย ไม่ต้องตกใจ คุณล่ะคะคิดว่ายังไง คุณคิดว่านี่เป็นการช่วยลดความเครียดให้เจ้าปลาโลมา หรือว่าเป็นการทรมานสัตว์กันแน่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ